ได้ได้ยี่ได้โอ้หมึงก็โง่มันก็ถือให้สูงมันจะได้ไม่ลากไอ้นี่มาโง่พอกันแหละเขาถึงปั้นควายสองตัวไงของมึงยังไม่เสร็จเอาเลือดได้พิเศษด้วยเอาเร็วดได้มาของเราปั้นควายนี่ไม่ใช่ควายอะไรเป็นเลาถัว ้าวพูทวายาำเก่มาผมเลือกเลยนะผมเลือกเลือกถั่วไม่ต้องบอกผมก็ได้อาบอกกแล้วนะแล้วบอกกัแล้วก็ตอบได้บอกแล้วนะเออบอกันบอกมึงแล้วมึงจะแข่งทำรลไรหอบไหบึ้บๆบือๆชี้ชี้ชี้เออเอานะอันเดิมถั่วยาวอันนี้โอเคอันนี้โอเค คนนึงแกงกระชากตะเกียบแกงกระชากตะเกียบอันนี้แมวอานแมวอัมมเลือกเลยนะอ่เอาเนี่ยตัวบักยาวอ่ะพร้อมเริ่มเจ๊งกระชากเจ๊งกระชากเจ๊งกะกเจ๊่กระชากเจ๊งกระชากเจ๊งกระชากเจ๊กระชกเจ๊งกระชากเจ๊งกระชก เดี๋ยนะโอเคคุณพักเดนจะกกรรมการกัจจุปวจเจ้าครต่อครับต่อครต่อครต่อแม่เสียงมันดังจะงกรรมการกจูจุปเจ้าเจ้าไอ้เราว่าค่อยๆแล้วนะอ้าวทายอาจจะมีหลอกซ้ำซ้อนอันนี้ตะเกียบเนี่ยคือมัน ยังไงค่อยๆ่บิดค่อยๆหักมันก็ไม่น่าที่ขนาดนั้นนี่เขาตั้งใจให้เราได้ยินเสียงตะเกียบม,มันชัดไปอ่าแล้วเสียงแกลกที่มันหลุดมามันคืออะไรอะ่ะอันนั้นคืออาจจะหลอกน่าจะเป็นล้ม,ลมควายจริงๆเลยร่มครับต้องว่าร่มนะฮะอ่าเปิดเลยครับคำตอบนะครับตะเกียบนะครับไม่ไม่ตั้งใจให้ได้ยินเพราะอะไร พาะก็รู้ว่ามึงโง่จริง <c oughs> บอกที่ผมงโง่ผมงโง่ครับบอกผม,งมงโง่ครับรู้จะดูมึง